ใครที่เคยเดินแล้วมีเสียงกระดูกดังกรอบแกรบกรอบแกรบ <laughs> โคตรรบกวนการใช้ชีวิตเลยใช่ปะคลิปนี้ขอบ่นหน่อยเถอะสามวิธีนี้แก้ได้เร็วที่สุดครับ ซึ่งผมผ่านมาแล้ว <laughs> ข้อแรกคือใช้การประคบเย็น คุณจะใช้เจลก็ได้ครับ หรือจะเป็นผ้าห่อน้ำแข็งก็ได้ ประคบสัก สองถึงสาม นาที มันจะช่วยลดอาการบวม และอาการปวดได้ดีมาก ข้อ สอง คือให้ใช้อุปกรณ์พยุงข้อมือ หรือจะเรียกว่าเข้าเฝือกก็ได้ครับ วิธีนี้มันจะช่วยให้ข้อต่อของเราเคลื่อนไหวได้น้อยลงครับ ช่วยให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อได้หยุดพักทำให้มันฟื้นฟูได้ไวครับ และข้อ สาม คือใช้อาหารเสริมช่วยครับ แต่จะใช้อาหารเสริมแบบทั่วไปก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันหยุดความเสื่อมของร่างกายไม่ได้ สุดท้ายไม่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาเป็นอีกครับ ผมเลยเลือกทานตัวโพแทนดิม Nrf วันกับ Nrf ทู เพราะตัว Nrf วันเนี่ยจะเข้าไปช่วยกระตุ้นไมโตคอนเดรียทำให้เรามีเรี่ยวแรงมากขึ้น และไม่เหนื่อยง่ายครับ ส่วน Nrf ทู จะเข้าไปต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการเลยที่ทำให้กระดูกเราอ่อนแอลง และมันยังช่วยสร้างคอลลาเจนเป็นของแถมอีกด้วย ทุกคนคงคิดว่า สอง ตัวนี้มันสุดยอดแล้วใช่ปะแต่จาน